คนแบบไหนเหมาะกับ UNLOCK ISE วันเสาร์ที่ 8 มีนาคมนี้บ้าง พี่ตุลพี่ตุลใครเหมาะกับเวิร์กช็อปนี้
เหมาะกับน้องๆที่อยากเข้าวิศวะอินเตอร์นะ โดยเฉพาะ ISE แต่ยังไม่รู้เลยว่าจะเริ่มต้นยังไงเนาะเวิร์กช็อปนี้เนี่ยเราจะได้ทำตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเลย step by step
พี่แบงค์พี่แบงค์ใครเหมาะกับเวิร์กช็อปนี้บ้าง
ก็น้องๆที่อยากรู้ความแตกต่างระหว่างแต่ละข้อสอบ SAT IELTS ACT และทำ Study Plan เพื่อเตรียมตัวสอบเข้า ISE
พี่เต้พี่เต้
ครับผม
ใครเหมาะกับเวิร์กช็อปนี้บ้าง
ก็เวิร์กช็อปนี้เนี่ยเหมาะกับน้องๆเนี่ยที่อยากรู้ว่าจบ ISE ไปแล้วเนี่ยมีอาชีพอะไรให้ทำบ้างนะแต่ละสาขาแตกต่างกันยังไง สาขาไหนเนี่ยจะเหมาะกับอาชีพไหนเนาะเอมี่อะ
อ๋อมีเหรอก็มี่รู้สึกว่าคนที่เหมาะกับเวิร์กช็อปตัวนี้เนาะก็คือน้องๆที่รู้สึกว่าไม่มั่นใจกับคะแนนตัวเองอย่างเดียว อยากจะยื่นตัวกิจกรรมที่มันเกี่ยวกับด้านวิศวะที่ตัวเองเคยทำมาด้วยอะไรเงี้ยเพื่อเพิ่มโอกาสในการยื่นเข้าสอบเข้าตัว ISE ค่ะ แล้วมาเจอกันนะคะ